ตั้งแต่ปี 2022 ครับ มีทหารรัสเซียนั้นติดเชื้อ HIV เพิ่มขึ้นถึง 2,000% ซึ่งเป็นการติดเชื้อที่สูงที่สุดอันดับ 5 ของโลกครับในปี 2024 รองจากประเทศแอฟริกาใต้ โมซัมบิก ไนจีเรีย และอินเดีย หลายคนอาจจะคิดว่าการติดเชื้อ HIV นั้นมาจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์แน่ๆ แต่จริงๆ แล้วมันยังมีอีกหลายสาเหตุด้วยกัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า HIV ไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศเท่านั้น แต่รวมไปถึงระบบสาธารณสุขด้วย ปัญหานี้ร้ายแรงจนแพทย์ทหารเองยังยอมรับว่าเมื่อปี 2022 ครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 13 เท่า และเมื่อสิ้นปี 2023 ครับ มีการตรวจพบเชื้อในกองทัพยังคงสูงกว่าก่อนสงครามถึง 20 เท่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับทหารรัสเซียเป็นสัญญาณเตือนว่า ถ้าปล่อยให้การแพทย์และสาธารณสุขถูกมองข้ามโรคระบาดจะกลายเป็นภัยใหญ่ยิ่งกว่าสงครามเสียอีก